ลัคนาราศีกรกฎ ดวงประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎจะต้องเจอกับปัญหาหลายๆด้านเลยค่ะ คุณต้องมีความเหนื่อยใจ คุณก็จะต้องพบเจอกับความท้อใจในการทำงานนะคะ คุณจะเจอเรื่องที่คุณรู้สึกเหนื่อยและท้อใจก่อน หรือว่าจะต้องเจอกับปัญหาความรู้สึกที่อยากจะเลิกทำงาน อยากจะลาออกจากงานเลยนะคะ เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวคุณค่ะ และตัวของคุณเองนะคะ ก็จะได้เปลี่ยนแปลงความคิดโดยเร็ว และได้ปรับตัวเองโดยเร็วเช่นกันค่ะ ทำให้พลิกสถานการณ์จากที่มีปัญหากลับมามีความมั่นใจในการทำงาน และมีความก้าวหน้ากับเรื่องของการงานที่เกิดขึ้นได้ค่ะ เรียกได้ว่าต้องเจอกับเรื่องที่แย่ๆก่อนนะคะ แล้วจะพัฒนาไปเจอกับสิ่งที่ดีๆค่ะ ในการทำงานของคุณนะคะ คุณจะต้องเจอกับคนเห็นแก่ตัว การทำงานไม่เป็นทีมเวิร์กเลยค่ะ การไม่ตรงต่อเวลา การโดนตำหนิและสารพันปัญหาเลยนะคะ แต่ยังไงก็จะได้ประชุมพูดคุยปรับความเข้าใจเรียบเรียงทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ค่ะ ทั้งกับตัวเองทั้งกับคนรอบข้างนะคะ ทำให้ทุกอย่างนั้นจะเหมือนกับว่ามีการพัฒนาที่ใหม่ และจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ถือได้ว่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่มีการประชุม หลังจากที่มีการพูดคุยปรับความเข้าใจปรับแนวทางในการทำงานร่วมกันนะคะ คุณเองก็จะมีแนวโน้มค่ะว่าจะต้องได้ไปรับตำแหน่งแทนใคร หรือว่าจะได้ไปสั่งงานแทนบุคคลที่ไม่มีประสิทธิภาพค่ะ ทำให้คุณอาจจะมีแรงกดดัน และจะมีความเหนื่อยที่เกิดขึ้นพอสมควรนะคะ แต่ก็จะสามารถแก้ไขปัญหากับเรื่องการงานได้ สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ มีการต่อสู้เป็นหัวใจหลักอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องงานจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนนะคะ เชื่อว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีนี้จะเอาอยู่ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ คุณต้องดูแลเรื่องสุขภาพหน่อยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีการเจ็บป่วยขึ้นบ่อยๆค่ะ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการงานพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องระมัดระวังเรื่องดูแลสุขภาพให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องงานได้ค่ะ และคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎนี้นะคะ ถ้าหากว่าท่านไปสอบงาน หรือว่าสมัครงานอะไรไว้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะเขียนย้ายงานไปที่ไหนนะคะ ก็มีโอกาสได้ย้ายตามที่ต้องการเช่นกันค่ะ สำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้จะอยู่ในช่วงที่ต้องเซตระบบใหม่ค่ะ ต้องฟอร์มทีมใหม่ ทำให้ทุกอย่างยังดูไม่ค่อยลงตัวนะคะ ก็ขอให้ค่อยๆปรับตัว ค่อยๆแก้ไขก็จะดีขึ้นค่ะ ช่วงนี้งานอาจจะมีการรวนบ้างนะคะ ต้องมีการเริ่มต้นในการพูดคุยวางแผน จัดระบบงานค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อท่านได้จัดระบบใหม่แล้ว เซตใหม่แล้วนะคะ ก็จะทำให้งานของท่านมีความราบรื่น แล้วก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ขอแค่ท่านมีความตั้งใจที่จะแก้ไข แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น วางระบบเซตระบบใหม่ให้ดีเท่านั้นเองค่ะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนที่เกิดในราศีกรกฎนี้นะคะ จะอยู่ในจุดที่มีความน่าเป็นห่วงพอสมควรค่ะ เราต้องมีการใช้เงินกับเรื่องของสุขภาพของตัวเองนะคะ และใช้เงินกับเรื่องสุขภาพของคนที่รักด้วยค่ะ มีแนวโน้มนะคะว่าจะต้องมีการเคลียร์ในเรื่องของการเงินกับคนรอบข้างหรือว่าญาติพี่น้องค่ะ เช่น อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่สูญเสียนะคะ ทำให้ต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องของทรัพย์สินมรดกต่างๆค่ะ แต่ก็จะมีปัญหาที่ต้องเกิดขึ้น หรือต้องมีการแบ่งทรัพย์สิน แบ่งมรดกต่างๆ ทำให้ต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะ และมีแนวโน้มที่จะได้จัดการกับภาระต่างๆ หรือได้จัดการกับภาระหนี้สิน ให้เข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นค่ะ และคุณเองนะคะก็ยังต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เช่น อาจจะมีการเปลี่ยนสัญญา การรีไฟแนนซ์ การซ่อม การทำนุบำรุงต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านอาจจะต้องเตรียมเงินไว้เกี่ยวกับรถของคุณด้วยเช่นกันค่ะ การเงินของคุณนะคะ จะมีสภาวะที่ยังดูไม่นิ่ง และจะมีความกังวลที่เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ก็ขอให้คุณวางแผนกับเรื่องของการเงินให้มากๆนะคะ และรัดกุมให้มากๆด้วยค่ะ และอาจจะต้องมีเรื่องหัวเสียบ้างเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบข้างสำหรับเรื่องของการเงินค่ะ อาจจะมีญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงนะคะ เข้ามารบกวนเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณ อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณให้ไปช่วย support คนรอบข้างนะคะ ตรงนี้คุณสามารถที่จะพิจารณาได้นะคะว่าคนไหนเราควรช่วย คนไหนเราอาจจะต้องปฏิเสธค่ะ ต้องจำใจปฏิเสธเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้การเงินของคุณก็ไม่นิ่งเช่นเดียวกันค่ะ คุณอาจจะต้องเตรียมเงินสำหรับที่จะต้องใช้จ่ายของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการภาระหนี้สินหรือว่าของที่จะเสียหาย รถยนต์อาจจะต้องมีการทำนุบำรุงซ่อมแซมนะคะ และที่สำคัญคือเรื่องของสุขภาพของคุณและคนรักด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะว่าควรเก็บเงินสดไว้กับตัวเองให้เยอะๆนะคะ สำหรับเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะเดินทางนะคะ ไปเจอกับคนที่ถูกใจค่ะ และคนที่ถูกใจนั้นนะคะ คุณถูกใจเขา เขาถูกใจคุณค่ะ คนนั้นดูดีๆนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะที่ดีมากเลยค่ะ ดูแล้วเป็นคนที่น่าไว้วางใจนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอใครนะคะ ที่มีลักษณะประมาณนี้ ก็อาจจะสามารถที่สานสัมพันธ์หรือว่าดูใจกันได้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะยาวนานและต่อเนื่องพัฒนาไปถึงการแต่งงานได้เลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองนะคะ คุณจะมีความเข้าใจและพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีค่ะ ในเดือนนี้นะคะ คนที่กำลังมีปัญหาของเรื่องของมือที่3นะคะ ก็จะสามารถคลี่คลายปัญหาไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เดือนเมษายนนะคะ คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ถ้าท่านนะคะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผนในการแก้ปัญหาค่ะ แต่มีแนวโน้มนะคะว่าปัญหาของเรื่องมือที่3จะถูกคลี่คลายและแก้ไขปัญหาให้กลับมาดีได้ดังเดิมเลยค่ะ ก็ขอเอาใจช่วยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คิดทบทวนให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ อยากจะขอเตือนค่ะว่าคุณอาจจะมีพังผืดเรื้อรังทำให้เกิดอาการเจ็บปวดนะคะ ตามจุดต่างๆ และมีอาการกล้ามเนื้อฉีกอักเสบบริเวณต้นขาทำให้เดินหรือว่าเดินไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าหากท่านมีอาการปวดขาหรือว่าปวดเวลายืนนะคะ ท่านก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ดูค่ะ เพราะว่าอาจจะมีกล้ามเนื้อฉีกอักเสบได้นะคะ ตรงบริเวณของต้นขาค่ะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็พยายามดูแลสุขภาพหลีกเลี่ยง สิ่งต่างๆที่จะมากระทบทำให้คุณเกิดการเจ็บป่วยได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครมีอาการที่เจ็บปวดตามจุดต่างๆนะคะ รีบไปปรึกษาแพทย์ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีพังผืดเรื้อรังเกิดขึ้นได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือดวงของลัคนาราศีกรกฎค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบข้างที่เกิดในลัคนานี้นะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขาได้ฟังด้วยนะคะ ว่าตรงไม่ตรงยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบรวมๆกว้างๆนะคะ แต่ถ้าหากท่านอยากจะได้ดวงที่มีความแม่นยำมากๆนะคะ ท่านต้องเอาวันเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดค่ะ ไปผูกดวงก่อนนะคะ แล้วก็นำไปประกอบการดูดวงก็จะทำให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าแม่นมาก บางคนอาจจะไม่แม่นนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ท่านต้องพิจารณามีวิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะ อยากจะให้กำลังใจคุณแม่แชร์ดวงนะคะ ท่านสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณแม่แชร์ดวงได้ค่ะ และถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณแม่แชร์ดวงได้ลงคลิปใหม่ๆ เราก็จะได้เจอกันก่อนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ